อู้ไทยศูนย์เมืองตามสไตล์ออตี้เจ้า ให้ความรู้เรื่องคู่เลข สี่ แปด แปด สี่ กันบ้างค่ะ ต้องเป็นคู่กันนะ ไม่ใช่ว่า สี่ อยู่ตรงนี้ แปด อยู่ตรงนี้ อันนี้ไม่ใช่นะ แต่ สี่ กับ แปด หรือ แปด กับ สี่ มาเจอกันแบบเนี้ย ส่งผลเรื่องเจอเล่ห์เหลี่ยมกลโกงต่างๆ เลขแม่ไม้พ่อไม้แต่คำว่าไม้ไม่ใช่ต้องเลิกต้องลาหรือตายจากกันอย่างเดียวนะคะ ไม้หลายอย่างเลยนะ เจอเรื่องปัญหาสุขภาพระบบประสาทและสมองด้วยนะ อันนี้ต้องระวังการผ่าตัดด้วยนะคะ จับใจเก่ง อันนี้ต้องบอกเลยนะ และคู่ สี่ แปด แปด สี่ ส่งผลแบบนี้ เผลอๆเลยเป็นแพ้ระบาปเจอคดีความอะไรได้ด้วยนะคะ ก็คู่เลขนี้แหละคู่อันตรายอีกคู่หนึ่งที่ศาสตร์เราไม่อยากให้มี ใครไปดูแล้วว่าเบอร์ฉันมีคู่นี้อยู่นะ ปรับเปลี่ยนซะ ปรับเปลี่ยนนะคะ ในเมื่อเราให้ความสำคัญกับเบอร์มือถือแล้ว มันเป็นตัวเลขที่ขับเคลื่อนชีวิตเราอีกประเภทหนึ่งแล้ว ดังนั้นควรจะต้องมีคู่เลขที่ดี ไม่ว่าจะเป็นเลขรหัส หก ตัว ล็อกหน้าจอ เอ ที เอ็ม ต่างๆ และเบอร์มือถือนั่นเอง กริ้งกรางค่ะที่ ศูนย์ หก สาม เก้า ห้า สี่ หก หนึ่ง เก้า สี่ ออตี้ยินดีให้คำปรึกษานะเจ้า